เมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมา ลัมปีสกิน โรคร้ายได้ระบาดสู่วัวในประเทศไทย เพื่อความปลอดภัยแก่พี่น้องในประเทศ สหกรณ์อิสลามอามานะห์จึงไม่เปิดโครงการทำกุรบานในประเทศ แต่เมื่อมีความศรัทธาทุกปัญหาย่อมมีทางออก มูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติ ขอเชิญชวนพี่น้องผู้ศรัทธาร่วมทำกุรบานต่างประเทศ ช่วยเหลือพี่น้องในประเทศเหล่านี้ ปาเลสไตน์ ซีเรีย เยเมน บังคลาเทศ พม่า โรฮิงญา กัมพูชา และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยราคาขึ้นอยู่แต่ละโซนของประเทศที่ต่างกัน โซนราคาถูก สัตว์ตัวเล็ก ค่าขนส่งถูก วัวส่วนละ สามพันห้าร้อย บาท แพะหรือแกะตัวละ เจ็ดพัน บาท โซนราคาแพง สัตว์ตัวใหญ่ ค่าขนส่งแพง วัวส่วนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แพะหรือแกะตัวละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ท่านที่สนใจร่วมทำกุรบานกับมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติ เพื่อช่วยคนเดือดร้อนในพื้นที่ต่างๆ จองได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม สามารถโอนเงินตามเลขบัญชี ธนาคารกรุงเทพ หนึ่ง เก้า สอง สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า